เอาละครับผมสวัสดีไอ้อำนวยครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม วันนี้อ่าอยู่กับไอ้อำนวยนะครับผมที่สวนบ้านที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยเห็นคลิปไอ้อำนวยเพราะไอ้เคยตั้งแต่ เอ็นคีเลตไอ้เนาะ
อืม
ตั้งแต่ทำใบเขียวตึกนี่มาแล้วนะครับผม
อืม
เดี๋ยวนี้ไอ้อำนวยใจอ่า P-คีเลตเปิดตาดอกมา
สองครั้งอะ
สองครั้งไอ้ไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังหน่อยว่าอ่าไอ้ทำสารตอนเมื่อใดสารบังคับออกดอก
ครับ สาม สามสิบพฤศจิกา
สามสิบพฤศจิกาอันนี้ทำครั้งแรกอะครับ
ครับ ครั้งแรก
บันที่มาบัดเดี๋ยวนี้คือวันที่สิบสี่ธันวานะครับเนอะ
ครับ
สามสิบพฤศจิกาแล้วก็ทัดมาห้าวันทำครั้งที่สองเนาะ
แม่น
ทำครั้งที่สองไล่ใจ P-คีเลตนี่เมื่อใดครับ
ถ้าลงมาแหมมานั้นสิบเกือบสิบวันอ่ะ
เกือบสิบวันหลังจากที่ทำขาสารครั้งที่สอง
เออแปดวันเก้าวัน แม่นละ
ตอนใจนั้นไอ้เปิดตาดอกผสมปุ๋ยเกตก่อน
เปิดตาดอก แม่น สุภเกต
ไอ้บอกสูตรได้ก่อนใส่สูตรอย่าง
นี่ใส่สูตร ถ้าจำบ่ผิดมันก็ห้าสิบสองสิบเจ็ดแก
สิบห้าสิบสองสิบเจ็ด
แม่น ถ้าจำบ่ผิดนะ
นะ ถ้าเป็นอ่า
มันมีในรถวะ
อ่าอ่าเป็นสูตรของไอ้อำนวยเปิ้ลนะครับผม
อืมที่จริงเขาก็ใส่ศูนย์ห้าสองสามสี่
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสองสามสี่ก็มีเนาะ
อืม นี่มันมันมันง่ายๆจำง่ายๆเอาพ่อมาก็ใส่ไอ้หกสามสองสามสอง
อ่า อันอันนี้แล้วแต่สูตรไห่สูตรมัน หกสามสิบสองสามสิบสองก็มีอ่า
อ่ามันหมู่นี้มันมันมันมีดีหมดอะดีหมดอะ
อ่า เน้นหนักกลางหนักหลังอ่าช่วงที่เปิดตาดอกกี่วันอันนี้นะครับไอ้ไอ้ลองอธิบายแล้วนี่มันจะเป็นดอกก็ว่าเป็นใบ
แม่น แม่น นี่เป็นดอกอะครับ
เขาพองได้ว่ามันจะเป็นดอก
เพราะแต่มันแตกต่างง่ายแล้วแล้วก็จ้อมันเป็นสีขาวเลย
อ่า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 แล้วก็แตกของสม่ำเสมอเนอะของไอ้อำนวยเปิ้ลนะครับผมมันจะมีกู้กู้ยอดเนอะกู้จอดนะไอ้เนาะเนี่ยมันขึ้นมากันแล้วนะครับ
จ้อมากระแดง อืม ครับ ครับ เดี๋ยวเริ่มแตกหมดแล้วนี่มันใกล้น้ำแล้วมันก็เวยหน่อยเพราะที่เราเริ่มใส่น้ำมันได้ใส่น้ำมัน
อ่านี่ใกล้ อ่าถ้าใส่น้ำนี่มันจะวนอยู่ใกล้น้ำเนาะ
เวยกับเวยใส่น้ำนี่
อ่าอ่า
ระยะห้าวันละมันจะขึ้นมาหมดแล้ว
อ่าอ่าอันนี้เป็นการใช้งาน P-คีเลตนะครับผมเพราะว่าไปแอลหลายสวนไอ้ไอ้อย่างป่าซางเดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนคืบแล้ว
แม่ มาแน่อืมใจได้ผลเนาะ
เดี๋ยวนี้นะ อ่าแต่ อ่าแต่ของไอ้อำนวยนี่บ้านที่ลำพูนนะครับผมครับ
จ้าหน่อยในดอยด้วย
อ่า อ่า
หนาว
เนี่ยลองหอนะครับผมเนี่ยอ่า
เดี๋ยว แม่น ผลตอบรับมันดีแล้ว
อ่าอ่าอ่าถ้าอย่างนี้นี่บาบาใบบาแซงดอกแล้วเนาะ
บ่แซงครับ
อันอันนี้ได้แล้วเนาะอันนี้ได้ละดูแต่บนต้นนั้นแม่นหมดนะครับ
ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ได้เปลี่ยน
โอกาสพลาดห้าเปอร์เซ็นต์หมี
เอ่อจะได้เปลี่ยนจะได้เปลี่ยนผู้เลี้ยงรอบใหม่เห็นแล้วนะครับเป็นรอบแล้วยังมาแล้วเท่านั้น
ก็ หัว คนเลี้ยงคนเลี้ยงของมาออกไว้ก่อนนั่นเนาะ
อ่า อ่าอ่าอันนี้เป็นนั้นรีวิวการใช้งานขอบคุณไอ้ที่มาให้ทำรีวิวเนาะกระตัวมาดูกันตลอดนะครับผมตั้งแต่เอ็นคีเลต
แม่น ครับ ใช้ได้
P-คีเลตก็เดียวตอนลำไยลูกเล็กถ้าหัวไม่ขีดเดี๋ยวจะตัวมาพอที่ไอ้มวยเนอร์ไอ้เนอร์
แม่นถ้ามันจ่อเนี่ยถ้ามันจ่อไอ้ขึ้นมาถึงขั้นมันบานนี่มาเอวพอได้ละเขาเขามั่นใจใบมันนี่แกมันเขียวอ่ะ
อ่าอ่าคือ อ่าพออาหารมาอาหารมันตึกๆเลยอ่า
อาหารมันเพียบ อืมลองถ่ายดู
อาหารมันตึกๆคือนี่นอกจากเขาใจเปิดตาดอกนะครับพอมันได้เขาได้ดอกแล้วเขาต้องผสมปุ๋ยเกล็ดแล้วไอ้เอากับมันเนี่ย
แม่น ต้องให้มันชัดกว่านี้ก่อน
อ่าให้บำรุงบำรุงถ้าพอมันเป็นอันธรรมชาติไปแล้วอะเนาะ
อ่าแม่น
บำรุงไปตลอดจนถึงระยะอ่าลำไยลูกเล็กถ้าหัวไม่ขีดนะครับเนอะตัว P-คีเลตนี่นะครับ
ครับ
โอเคนะครับผมสำหรับที่นี้ขอบคุณไอ้อำนวยนักที่มาแอลครับไอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับ ครับ